สวัสดีครับวันนี้ผมก็จะมารีวิว Badge
เอ้ย
Contruction Site นะครับ
อย่าไอ้เหี้ยที่น้ำเงินกูเดี๋ยวกูเป็นฝ่ายตามรับเอง เอ้ย
เพื่อนผมแม่งเล่นเกมบอลอยู่ เดี๋ยวไปสนใจมันเลย
จังหวะนี้
ต่อไปนะครับ
ผมคงต้องใช้ระเบิดลูกหนาม
ผม อ่ะ อ๋อนึกว่า Annotator มันไอ้นี่
โอ้ ดีเลยเพื่อน
มันบั๊ก
จังหวะนี้
ตัวนี้ก็จะเป็นวอลลัสนะครับ
โอ้ยเหี้ยนักเตะ
โอ้แหลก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  นี่มันก็เป็นหาอะไรทีเนี่ย ไอ้เหี้ย
ไอ้สัตว์ก็อ่านเรื่องอยู่ที่จะอัดวิดีโอไหม
มึงอัดคลิปเหรอ ต่อไปนะครับจะเป็นวอลลัสนะครับ
โอ้โหเกินฝั่งนี้มันจะได้
ท่าคานก็เป็นอย่างนี้ มาดู แล้วก็ท่าสตันนะครับท่าสตัน
คือว่าตอนนี้นะครับฝั่งเราเนี่ยน่าจะชนะนะครับ
ท่าจัมป์สแกน
ดู
ไอ้เหี้ย ไอ้คลิปกูที่ลงไปน่าจะมีแต่เสียงมึงอะ
ก็อัดอยู่
ไอ้เหี้ยอะไร
อัดแต่ว่าเนี่ย เอ้ย
เอาใหม่นะครับเอาใหม่ ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับเรามาดูแบบ ไอ้นี่นะครับแบบ ไม่ติดเชื้อนะครับก็จะเป็นอย่างนี้ นิ้วดีๆ น่าจะเป็นนักบินนะครับแล้วก็มาตกที่ไหนสักที่หนึ่ง ในเรื่องนะ อันนี้มี เรื่องของพิกกี้นะครับอันนี้เป็น พิกกี้โลกีนะครับ เหมือนเดิมเลยครับ นี่อันนี้คือท่าตี ต่อไปก็คือเพปนะครับ เพปหรือเป๊ป ไม่รู้ครับช่างมัน แรก เหตุผลที่ผมไม่ค่อยอยากเล่น APRP นะครับ เอาข้ามขั้นตอนเฉย นี่ก็จะเป็นท่าคานนะครับแล้วก็อันนี้ คือท่า
ไอ้พวกมันเตะบอลไปกันไหนหมดแล้วเนี่ย
อันนี้คือท่าสตันอันนี้ก็คือท่าจัมป์สแกนครับ
จังหวะนี้ลูกยิง
เดี๋ยว จะไปดูแบบไม่ติดเชื้อเลยนะครับ
อย่าให้ทีมมันเข้ามาให้
นี่นะครับ คานเหมือนเดิมเลยนะค ต่อไป ตัวไหนที่ผมอ่าน ไม่ค่อยออกผมก็จะไม่ อ่านนะครับ อันนี้ DDTQO อ่านผิดขออภัยนะครับ เหมือนก็อดซิลล่าเลย ลูกก็อดซิลล่าไหม ไม่ต้องทีละขั้นตอนหรอกข้ามขั้นตอนแม่งเลย
อ่าโอ้โห กูเป็นเงินให้กูไม่ปล่อยเลย
ก็จะมาดูแบบไม่ติดเชื้อนะครับ
แม่งเก่งจังวะ
สมัยก่อนหมวกติดเชื้อเลโก้ด้วย
เอ้ยไม่ทันอะไรอ่ะครับเดี๋ยวนี้อีกตั้งนานแล้ว
ขาดนะ จะประมาณนี้นะครับต่อไปก็จะเป็น
เร็ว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 เลย
เนส ต่อไปก็จะเป็น Nesionid Ancestor นะครับ Nesionid Ancestor เอาหัวล้นเขาให้ อันนี้แบบไม่ติด เชื้อมันไม่มีนะครับมีแต่แบบนี้ ดูไปเหมือนเดิมติดเชื้อไม่ได้ ตอนปกติไม่มี ต่อไปก็จะเป็น ตัวนี้อ่านไม่ออกผมก็จะไม่อ่านนะครับ ผมชอบเพลง เดินให้ดูนะ เดี๋ยวผมเอาท่าเดินมาให้แต่ละ เดี๋ยวผมเอาท่าเดินแต่ละฟอร์ให้ดูนะ ท่าเดินเป็นอย่างนี้ แล้วก็เพชร จะเป็นอย่างนี้
เปล่า ว้ายควายน้ำเงินแม่งเตะเข้าตัวเอง
ดิลิทิโอนะ อ่านชื่อผิดขออภัย เอา เนสโยนิตแอนซิสเตอร์ผมทุกคนน่าจะรู้อยู่แล้วนะครับผมก็จะ เอาให้ จบไปแล้วนะครับกับ รีวิว Badge Contruction Site นะครับ ที่ผมก็ไม่ได้ทำเองนะครับ วิธีเอาก็ไปผ่าน ด่าน Contruction Site นะครับ OST Chapter 1แค่นี้ครับ บ๊ายบาย